ขอบคุณหลายๆครับคันบ่มีการเจ้าภาพกับบ่มีลูกชายครับลูกสาวเมื่อนี้ขอเสียงตบมือส่วนๆให้เจ้าภาพของเราเนี่ยครับ ขอบคุณครับ
อยู่ใส่แน่มาเอาเงิน
อยู่ใส่เนี่ยล่ะมาเอาเงินเด้อทีมงานเฮาก็ได้
โซเฟอร์อยู่สายคอนวอย เงินมา แล้วโซเฟอร์บ่ท่านไหนครับคุณแม่ โซเฟอร์กับบ่เอิญบ่ไกลกับผมนี่แหละครับ
โอ้ย ไม่ได้กินโปมเดี๋ยวถ้าคำหมอแค้นกับพ่อแล้วล่ะเอาขอบคุณนะแม่เด้อความเจ็บใจได้ความไข่ใหญ่มีนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงยกเป็นอมโพอมไส้ให้ลูกให้เต่าไปโดนๆเด้อแม่เด้อสาธุคุณพารักษาช่วงนี้ให้ทีมงานเขาพักผ่อนสักก่อนเนาะอาจารย์ดนตรีกินข้าวกินน้ำเราไปเนาะเนี่ยเนาะกินแล้วเนาะกันกินแล้วก็นั่งอยู่นี่ละเนาะ โอ้ย สมควรแล้ว ส่วนสีลำสีลำสีลำว่าแม่นสีลาเด้ โอ้ย นั่นนาง ลมพัดตองใบไผ่โบกพี่โบ ลมพันตองใบโพโบกพี่เวกเนี่ย คือว่าน้ำข่อยได้เสียเดี๋ยวนี้
บ่ได้จังใดก่อนล่ำแม่บุญเพ่งตัว
อี โอ้ยสย้อนหลับแน่เนาะฮะ ว่าไงแม่บุญเพ่งเด้ บัดนี้ฟังแม่สาวีวันค่ะแม่บุญเพ่งมาแล้วต้องแม่สาวีวันเด้ศิลปินแห่งชาติของเฮาเนาะแม่เนาะลองฟังมึงจะหน่อยสักก่อนเป็นของหวานให้ผู้เฒ่าจะหน่อยซ้ำที่แม่บ่ท่านหิวนอนเนาะ โอ้ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงข้ามเขาพึ่งไปเสียงใหม่ ตกมาหัวกองไป ฟ้าเป็นสีคึมคึมหัวใจน้อง ห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน โอ้ยละนาง มันแหบข้อมันเสียงสูง นี่ละพ่อแม่เอ้ยเมษายนตายไปแล้วเพิ่นสบาบัดมาต่อ โอ้ยสักไข่ลำตาโดนซะก่อนนี่ขอบคุณครับ ครับ ครับแม่ขอบคุณหลายๆครับ
แม่ยังหมอแค้นแม่สวีวันบ่ท่านใด
เอาโอ้ย ว่าแม่นจังมาขาดตัวแล้วว่าแม่นต้องมาแค้นก็ได้เอามานำกันกับปันกันใส่เนาะ นี่ละพ่อแม่เอ้ยเมษายนตายไปแล้วพืชสบาบัดมาต่อผลตกลงจากจนใบอากะปงมาพวกเสาหน้ากะเตรียมไว้ถึงไทยกับขาดกันเสียดไปเสียไทยนั่นว่าหุดมา ครับ เอาไฟให้ว่าหันขึ้นมาปะเนี่ย
เจ้าให้ตาเหิง
เอายัดเส้ถงให้ว่าหันดิ
นะ
ยัดเส้ถงให้ว่าหันเนี่ยละพี่
โอ้ยปนกันเอาละจักใบไหนเป็นใบไหนดอกจัง
ใบลอยใบลอยใบลอย
มันหลายใบ
มาเสียเปรียบคนแต่น้ำมาเนี่ย พวกสาวนากะเตรียมไว้ถึงไก่กับขาดปั่นเสียกไปสีไทยนั่นละหุดตาฟังเสียงจ่าคนเท่าชูเอ้ยหอดมือเอินพ่อต่อจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยงเจ้าผู้ตาให้สัวเตรียมไว้เฮียนละตัวเรือไก่เบิ่งข้างไตขามันสั้นที่เลเปเรเสียบอดีอันปีไหนข้างไก่คงเงาเงาคือเจียวพ่อต่อจำบอกไปปีนั้นจังสิดีมาเต็มที่ มาเต็มที่แต่ผู้นาไก่บ้านผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อน ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อนไปไถนาขาดไว้ท่าพ่อได้เจ้าคืองานแม่บักหำอยู่บ้านตะเป่าตื่นคือกันเตรียมมาปืนมาดังไฟเป่าโปตังคู่เสียงมีไฟควันกลุ่มในคว้าลูกหอมหอมกระบองป้อมแก้ไว้เอาน้ำมาใส่มวยน้ำหวดเลี้ยวเข้ามามาเศร้าสองมือจับหวดป้าสุบหมอเสียงลูกโอ้ยให้ไว้ไว้กวยลูกแม่พ่อลูกหลับแม่ปัดเท้าหาถวยว่าของจองตักปลาแดกใส่ถวยเกียร์ตื้มแถมน้ำสิได้ไปนะเสพอบังหำไปแล้วเสียงเฮียนไตเซลเซลเพิ่นเป่าตื่นเอินใส่การพวงมาโอ ทั้งคนเท่า พองตาเห็ม พองตาเห็ม ครับขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับเลยเราแม่เอ้ยหน่อยปนเด็กก็ได้ไหวเอาเนาะขอบเป็นเงินเป็นคำ โอ้ยละนะ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับคุณว่ามาตะชมพวงเลยเนาะพ่อเนาะแม่ว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆครับทางไหนเนาะชุมพวงชุมพวงขอมือชุมพวงหน่อยครับโอ้ยพ่อมีแต่ผูงามๆแล้วเนาะทางชุมพวงก็ได้ ถ้าเขาได้แล้ว20 บาท ขอบคุณหลายๆครับเอาเหรียญหมอแค้นพ่อ จังสันในแม่เนาะห้าเพิ่นเฉียบมาเจียวเอาแมวผมได้เอา
อันนี้เรามาแถมเจ้าเสียงดี แต่ว่าอันนี้เรามาแถมว่าขอบคุณเด้อล่ะที่บอกเบอร์หมอลำไพ่บุญพอนี่ละโทษเมื่อเช้านี่เราให้บอกค่ะหมอลำ
งาม อี โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนอย่างไรมาโลบรอแต่สันด้วยครับ
รูปรอตัวที่พอกับนาทางดังคมดีบ่แม่นธรรมดาสมัยเป็นเบานี่คักก็นี่เอาบาดนี้เบาพอเป็นสังเขปจังหน่อยสักก่อน
ฟังอันแม่สวีวันติ
แม่น
คอยอยากฟังพอเค้นด่าเรามาบ่
มาเด้พ่อใหญ่เคียนกับมาคือกัน ว้ายสิเอาเบิดทุกคนพอนั่นเตเด้อเนี่ยฟังอยู่แต่แม่พอเคียนฟังอยู่ติเอาลองเบิ่ง บักแตงแตงสังหารสาว โอ้ย กำโต มาเสียงไงเนี่ย จองใส่เวนเขียนหายสร้างน้ำมาทลายแม่นบ่มี เบิดที่ลำทางสันที่ลำควงลำลองเขาว่าใส่จองหองอาจีไว้สีมาเขานั้นผัดป่ามาฟังไปก่อนหน้าสิแก่ต่อก่อนสองหญิงจองหองยังมีว่าไปก่อนแก่หญิงนั้นเป็นหญิงกล้าตันหามัวมืดหญิงลาดูหญิงผู้นั้นสีหน้าเจ้าท่าคำคือหมอลำนี่ตีแล้วมองดูรูปสวนเพื่อนนั้นไปโหดสวนไปแต่ยามมือเศร้าไปแท่แต่ผู้เดียวของอยู่ในสวนนั้นมีหลายอันแต่ของปลูกผักกาดหัวผักบัวพร้อมบักแตงสร้างกะเรามีพอดีบักแตงสร้างกำลังกี่จุ่มจอ บักแตงสร้างบักแตงสร้าง พอดีบักแตงสร้างกำลังจีจุ่มจอหน่วยพ่อทอดำผ้ากะมีแท่ว่าอยู่สวนสาวจองหองเพื่อนนั้นไปเที่ยวสวนตักน้ำรถหดปักแตงแง่งไปแง่งมา กะเลยพ่อบักขอล้อบักแตงอ่อนเพื่อนนั้นคิดปันซ้อนเห็นบักแตงหน่วยนั้นเลยลำเตยใส่บักแตงความลำเตยเพื่อนปัดป่าได้เจ้านี่แม่นขอรอเจ้าผู้บากขอรอมาคือคอนออกชิวข้อจิวจิวนั้นไปโปโปสั่งมาโกกว่าสวนนั้นซ่อนลานานนวันนาลานานนวันนาโอ้ยบากครึ่งหนึ่งอยากดึงดีโอ้ยบากครึ่งหนึ่งอยากดึงดี สวดสวดนะครับ โอ้อยากฟังพระอีกป่ะเนี่ยอยากฟังพระอีกไหม พ่อใหญ่วิรพงษ์เจ็บป่ะเนี่ย ฮะ ตาทีต้องจันที ตาทีต้องจัน ไว้ทั้งหน่อยทั้งหน่อย เดี๋ยวเอาสาธิตสักวันเด้อแม่เด้อจังก่อยแบ่งเกิง ฮะ
สาธิตลืมแว่นตาติบ่เนี่ย
อันเสียง สาธิต เสียงเราแหบจังทีล่ะสาธิต เอ้ยลืมพวกมือนี่บ่ได้เอาแว่นตามา บ่เป็นหยังดอกเนาะ พรุ่งนี้แล้วเจ้า ที่เข้าพักวัน ปล่อยอายเป็นมือสังหาร มันทรมานน้ำตาเปียกปอน100% อายนี้อกหักแน่นอน เพราะคนดีจะลั่นก่อนห้องหอนอนไม่ใช่ตัวเรา พรุ่งนี้เราต้องกลายเป็นผู้แพ้ จริงจะรู้ลอยแพ้ เก็บปวดดวงแดงเพราะเจ้าเงา พรุ่งนี้แล้ว แฟนเราต้องเป็นของเขา บอกให้เราที่ไปช่วยงานไม่อย่าง
เสียงแหบกินน้ำ
โอ้ย โอ้ยช่วยงานลงหัว เป็นคนทุบหัว ข้าหัวลาคอยมันงาน โอ้ยเอาละคอยแหกพ่อ